วันนี้เรามาลองฝึกทำพรบการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ที่แก้ไขและเพิ่มเติมโดยครูตัวเล็กๆนะคะ ข้อ 1 การจัดการเรียนการสอนให้ยึดสิ่งใดเป็นสำคัญ ข้อนี้ตอบยึดตัวผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ตอบข้อขอไข่ตรงตามมาตรา 22 นะคะ ข้อ 2 พรบการศึกษาแห่งชาติถือว่าเป็นกฎหมายแม่บทการจัดการศึกษานะคะ ตรงตามมาตรา 81 ของรัฐธรรมนูญนะคะ ข้อ 3 ข้อใดเป็นการเปลี่ยนพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ 2 นะคะ ตอบข้อที่ 2 คือข้อขอไข่นะคะ มีนโยบายปฏิรูประบบราชการโดยแยกภารกิจเกี่ยวกับด้านศิลปะและวัฒนธรรมไปจัดตั้งเป็นกระทรวงวัฒนธรรมและมีคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ คือผู้สอน ข้อ 5 การจัดการศึกษามีกี่รูปแบบ มีทั้งหมด 3 รูปแบบค่ะ ในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยค่ะ ข้อ 6 ข้อใดไม่ใช่รูปแบบของการจัดการศึกษา ข้ององูค่ะ lifelong education ค่ะ ข้อ 7 ข้อใดกล่าวถึงหลักการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอควายนะคะ มีเอกภาพด้านนโยบาย แล้วก็หลากหลายในการปฏิบัติ ข้อนี้ไม่ใช่หลักการจัดการศึกษานะคะ ข้อที่ 8 การศึกษาที่เนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่ม ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ การศึกษานอกระบบ ข้อที่ 9 ข้อใดเป็นความหมายของผู้สอน ผู้สอนหมายถึง ครูและคณาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆ ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ ข้อ 10 ข้อใดไม่ใช่สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ มหาวิทยาลัย การศึกษาขั้นพื้นฐานคือการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษานะคะ ข้อ 11 ข้อใดไม่ใช่หลักการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ มีความสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย ข้อ 12 ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อนี้คือตอบข้ององูค่ะ ความสามารถในการวิเคราะห์ ข้อ 13 Brain Based Learning หรือ BBL หมายถึงข้อใด ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ การเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐาน ข้อ 14 การวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวข้องกับใครมากที่สุด ข้อนี้ต้องเป็นครูผู้สอนค่ะ ข้อ 15 ข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ คือผู้สอน เพราะว่าผู้สอนไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา ผู้สอนคือครู ครูคือบุคลากรวิชาชีพค่ะ อันนี้จะต้องไม่สับสนนะคะ ตีให้แตกนะ การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ การจัดการศึกษาต้องจัดให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ข้อ 17 ข้อ 17 การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้จัดตามข้อใดนะคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอควายนะคะ จัดตั้งแต่แรกเกิดหรือจัดตั้งแต่พบความพิการ ข้อนี้จะต้อง หรือด้วยนะคะตอบข้อคอควาย ข้อ 18 จุดที่ต่างกันของการศึกษาระบบต่างๆที่สำคัญคือข้อใด ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้ององูนะคะ วิธีการจุดหมายแล้วก็หลักสูตรค่ะ ข้อ 19 รัฐต้องจัดการศึกษาให้กับบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายอย่างไรนะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ จัดให้เป็นพิเศษไม่เกิน 5 เท่าของเด็กปกติ ข้อ 20 ท่านต้องการจัดการศึกษาระบบโฮมสคูลต้องขออนุญาตต่อใคร ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดค่ะ